เออลูกค้าครับสวัสดีครับลูกค้าสวัสดีลูกค้าก่อนที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันเป็นเสียงกลางนะเสียงกลางก็จะมีสามรุ่นนะลูกค้า รุ่นรุ่นนี้รุ่นรุ่นน้องเล็กนะสิบนิ้ว สิบนิ้วก็จะมีแหลมเป็นแหลมเปโซ่ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วเนี่ยก็จะเป็นแหลมจรวด แล้วถัดมาก็เป็นสิบห้านิ้วนะสิบห้านิ้วก็จะเป็นแหลมจรวดเหมือนกันลูกค้าครับถ้าถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้เป็นเอาไปใช้เป็นเสียงกลางธรรมดานะถ้าลูกค้าออกออกเป็นถ้าลูกค้าไปใช้ในบ้านไปใช้ในห้องในบ้านนะเฮียต้อยก็แนะนำให้เอาเป็นสิบนิ้วสิบนิ้วตามห้องนะก็แนวเสียงกลางเสียงกลางเสียงแหลมแต่ก็สิบนิ้วสิบสองนิ้วก็ก็ใช้ในบ้านได้นะใช้ใช้ในบ้านก็ดีนะกลางแจ้งก็ได้ตัวนี้สิบสองนิ้วแต่ถ้าลูกค้าไปใช้กลางแจ้งไปใช้ตาในตามกลางแจ้งที่โล่งๆเฮียต้อยก็แนะนำเอาเป็นสิบห้านิ้วแต่สิบห้านิ้วก็ใช้ในบ้านก็ได้แต่ก็กลางแจ้งกลางแจ้งแนะนำให้เอาเป็นสิบห้านิ้วดีกว่านะลูกค้านะอย่างลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบไม่ชอบเสียงแหลมไม่ชอบเสียงแหลมจะโหลดนะแหลมแหลมแหลมตัวเนี้ยเป็นแหลมจะโหลดอะลูกค้าก็เอาสิบนิ้วก็ได้ฮะสิบนิ้วแต่ก็นี่เป็นเป็นแหลมเปโซ่เป็นออกแจ๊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 กอะนะลูกค้าก็จะเป็นแหลมตัวนี้ฮะออกแจ๊กแจ๊กแจ๊ก นิดหน่อยถ้าลูกค้าชอบแหลมก็ลูกค้าก็เอาสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วเป็นเป็นแหลมตัวเดียวกันนะเป็นแหลมตัวเดียวกันนะก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ที่ที่เขามาซื้อที่โรงงานนะอย่างศาลาวัดหรือว่าบ้านใหญ่ๆเขาจะใช้เขาจะใช้สิบห้านิ้วเป็นส่วนมากนะ สิบสองนิ้วก็ได้นะสิบสองนิ้วเขาก็ซื้อไปฮะเขาก็เขาก็ใช้สิบสองนิ้วเหมือนกันบ้านใหญ่บ้านเล็กได้หมดเลยตัวตัวไอตัวกลางได้ส่วนดอกเนี่ยดอกสิบห้าเนี่ยลูกค้าดอกสิบห้า ก็จะเป็นสี่ร้อยวัตต์นะกับแบรนด์นากาชิแหลมจรวดก็สามร้อยวัตต์ ก็เป็นแบรนด์นากาชินี่แหละก็แม่เหล็กร้อยห้าสิบมิลแหลมอย่างเสียงกลางเนี่ย เสียงกลางสิบสองนิ้วก็สามร้อยวัตต์แม่เหล็กร้อยยี่สิบมิลเป็นโครงปั๊มนะลูกค้าโครงปั๊มก็เป็นแบรนด์นากาชินี่แหละ อย่างสิบนิ้วตัวนี้เป็นสิบนิ้วสองร้อยวัตต์เองฮะสองร้อยวัตต์ก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันแม่เหล็กร้อยเดียวนะแม่เหล็กร้อยเดียวตัวนี้เป็นแหลมแหลมเปโซ่นะนะ ลูกค้าลองไอ้ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้เป็นเสียงกลางเฉยๆนะไปใช้เป็นเสียงกลางเสียงกลางเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องการเบสก็ตัวนี้ก็ใช้ได้จะมีเสียงกลางเสียงแหลมอยู่ในมันก็จะอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วลูกค้าลองนึกภาพที่ว่าเออลูกค้าไปห้าง ไปห้างหรือว่าไปศาลาวัด ส่วนใหญ่เขาจะใช้แค่เสียงกลางก็นี่แหละก็คือทางวัดทางห้างอะไรเขาก็จะใช้ไอ้ใช้ใช้เสียงกลางสไตล์เนี้ยแต่ทรงทรงแตกต่างกันไป เดี๋ยวต้องสั่งรุ่นไหนเยอะเนี่ยต้องต้องถามแอดมินของเฮียต้อยนะของทำแอดมินของบริษัทอ่ะจะมีสามคนสี่คนอ่ะเอาอย่างน้ำอย่างแอดมินน้ำนี่เขาก็เขาก็เก่งนะเขาก็เขาก็คอยรับคอยคอยรับเรื่องนะเขา ลูกค้าส่วนใหญ่ใช้ใช้รุ่นไหนเนี่ยเอาไปทำอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่ใช่ไหมเฮีย ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเขาฮิตกันก็คือจะเป็น
อ่า
สิบสอง นิ้วเสียงกลาง
อ๋อสิบสองนิ้วตัวนี้
ใช่
สิบสองนิ้วตัวนี้อ่าตัวนี้
สส่วนมากลองมาก็จะเป็น สิบห้า นิ้ว
แล้วก็สิบห้านิ้วสิบสิบนิ้วอ่าหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
สิบนิ้วอ่า ใช่ ที่ขายยอดที่ก็คือรุ่น สิบสอง นิ้วนี้เขาว่าจะเอาไป match กับ สิบห้า นิ้วเสียงมันโอเค
อ๋อใช่ใช่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมตัวสิบสองนิ้ว
เขาบอกงี้ ใช่ ตัว สิบสอง นิ้ว
ลูกค้าก็คือตัวนี้ฮะตัวตัวที่เอต้อยยกไปยกมาข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ฮะลูกค้า ข้างล่างทุกใบนะทุกทุกรุ่นเลยสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วก็จะเป็นรูเสียบเสามีเป็นขายางนะลูกค้าเป็นขายางตั้ง เดี๋ยวอย่างลูกค้าที่เขาที่เขาโทรมาสั่งเนี่ยเขาเลือกจากอะไรอ่ะ
ส่วนมากนะคะที่เจอแบบปัญหาแบบไม่ใช่ปัญหาสิ คือยอดฮิตที่ลูกค้าขอคำแนะนำมาก็คือ
อืม
ลูกค้าว่า เอ่อแอดมินผมมีตู้รุ่นนี้อยู่แล้วคือรุ่นส่วนส่วนมากลูกค้าจะแบบเล่น
อืม อ่าอ่า
สิบห้า นิ้ว วาเออผมมีเบส
อืม่
สิบห้า นิ้วแอดมินแนะนำให้ผมหน่อยว่าผมควรใช้ สิบสอง สิบสอง นิ้ว สิบ นิ้ว สิบห้า นิ้วไหมหนูก็เลยแนะนำไปว่าเอางั้นพี่ถ้ามี
อืม
สิบห้า นิ้วเบสอยู่แล้ว แนะนำเป็นสิบสอง
อ่า
นิ้วเสียงกลางนะ จะได้ balance กันเสียงมันจะไม่
อ่าอ่า
drop
อ๋อ
อ่าจะได้ไปแนวทางเดียวกัน จะได้แบบเสียงโอเค
ถูกใช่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 ถูกต้อง
อ่ะที่เห็นมา
อ๋อใช่อย่างอย่างตัวนี้สิบนิ้วนะก็จะเป็นไม้ไม้สิบหกมิลไม้เนื้อแข็งนะไม่ใช่ไปตากฝนนะตากฝนไม่ได้นะลูกค้าบอกลูกค้าก่อนจะเป็นตะแกรงเหล็ก เป็นแบรนด์นากาชินะดอกก็ดอกสิบนิ้วดอกโครงปั๊ม กระดาษแข็งนะดอกโครงปั๊มแล้วก็จะใช้ไม้หนาเท่ากันฮะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้สิบหกมิลเนื้อแข็งอย่างสิบห้านิ้วสิบห้านิ้วก็เป็นไม้ตัวเดียวกันหมดเลยฮะสิบหกมิลเหมือนกันเลยเป็นไม้เนื้อแข็งตากฝนไม่ได้นะก็เป็นแบบตะแกรงเหล็ก ตะแกรงก็ตะแกรงตัวเดียวกันหมดแล้วฮะเป็นแบรนด์นากาชิดอกสิบห้านิ้ว ดอกสิบห้านิ้วโครงปั๊มนะแม่เหล็กก็ร้อยร้อยห้าสิบห้ามิลตัวบนนี่ก็เป็นแหลมจรวดฮะก็ตัวเดียวกันฮะสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วจะใช้แหลมตัวเดียวกันเลยเป็นแหลมแบรนด์แบรนด์นากาชินี่แหละเป็นแม่เหล็กร้อยห้าสิบมิลสามร้อยวัตต์เหมือนกันนะลูกค้าเนี่ยลูกค้าอย่างข้างหลังนะตู้ข้างหลังเนี่ยลูกค้าก็จะเป็นจะเป็น speakon คู่นะตู้ของบริษัทนากาชินะก็จะเป็น speakon คู่นะลูกค้าใช้งานง่ายนะลูกค้านะลูกค้ามีอันนี้ตัวผู้ลูกค้าก็เสียบแล้วก็บิดเข้าไปนะ ทั้งสองตัวนะฮะลูกค้าบิดเข้าไปเลยนะ เหมือนกันฮะทุกทุกรุ่นสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วคือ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 จะเหมือนกันเลยนะลูกค้า จะเป็น speakon นะใช้งานง่ายนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปกดกดแล้วก็เอาสายแหย่นะจะเป็น speakon หมดแล้วฮะลูกค้า ลิงก์ถึงกันนะลูกค้าใช้รูไหนก็ได้นะรูไหนก็ได้ นะแต่ลูกค้าเวลาใส่อะลูกค้าต้องระวังนะอย่างลิ่มเนี่ย เออ speakon คู่เขาจะมีลิ่มลิ่มใหญ่ลิ่มเล็กนะ ลูกค้าเอาลิ่มใหญ่เนี่ยเอาไว้ที่ตรงบวกนะขั้วบวกขาวๆอ่ะเอาไว้ข้างบนตัวขาวๆนะลูกค้าค่อยๆเสียบเข้าไปนะ ค่อยๆเสียบเข้าไปลูกค้าต้องดูดีๆนะเสียบเข้าไปคล่องๆลูกค้าก็บิดให้ดังแก๊กเลยอย่างสิบห้านะ สิบห้าก็ราคานะอยู่ที่สองพันสามร้อยเก้าสิบบาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางได้นะรุ่นนี้นะรุ่นสิบห้ากลางหมูนะ ส่วนรุ่นสิบสอง ก็ราคาก็อยู่ที่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางได้นะลูกค้า อย่างสิบนิ้วสิบนิ้วก็อยู่ที่พันสี่เก้าสิบก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะฮะลูกค้าตอนนี้ก็เก็บเงินปลายทางได้นะลูกค้านะจะซื้อตู้เปล่าก็สิบห้านิ้วก็อยู่ที่พันหกนะแต่สิบสองนิ้วก็อยู่ที่พันพันสาม สิบนิ้วก็อยู่ที่พันหนึ่งอย่างซื้อซื้อซื้อตู้เปล่าเนี่ยก็ลูกค้าเก็บเงินปลายทางได้ฟรีค่าขนส่งอย่างตู้เปล่าเนี่ยทางโรงงานเนี่ยก็จะ ก็จะใส่ speakon ให้เรียบร้อยเลยนะ speakon ใส่ให้เรียบร้อยเลยต่อสงต่อสายสายบวกสายลบนะลูกค้าก็จะก็ทางโรงงานก็จะต่อสายไปให้แล้วก็มีตะแกรงด้วยแล้วก็ใส่ C สองจุดสอง ไปให้ที่ตัดแหลมกันแหลมขาดนะทางโรงงานก็จะต่อไปให้เรียบร้อยเลยน็อตเน็ตนี่นะน็อตเน็ตทางโรงงานก็จะให้ไปให้ ให้ให้ไปเรียบร้อยลูกค้าไปถึงก็ไปเอาไขควงไขอย่างเดียวเลยนะลูกค้าโรงงานก็จะจัดไปให้เรียบร้อย